อ่ะนะฮะเดี๋ยวผมโทรถามช่างศูนย์บอกหันหัวหน้าศูนย์
หัวหน้าศูนย์ใหญ่เลย <coughs> สู้อยู่นี่นะครับ
นะตอนที่ผมสตาร์ทดูนะครับ คือผมเอาเปาเอาตัวนี้นี่สองอันนี้ ไปใส่ ไม่ติด แต่ไม่ได้เอาตัวนี้ไปลองไปใส่นะนี่ น่าจะเป็นกับตัวนี้บ้างนี่ชิปเล็กๆนี่ครับเห็นไหม นี่ที่นูนๆมานี่ ทีนี้เราจะเอาตัวนี้ลองไปสตาร์ทดูนะครับผมแบตมันใกล้จะหมดผมก็เลยชาร์จไว้ อ่ะติ เอาหอบซุ้มนี่แล้วฮุบใส่เลย
<laughs>
โอ้เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนก็ได้ครับ พอละ เดี๋ยว อันนี้ก่อน เอา เพราะว่าผมก็เคยเห็นคลิปเด้ผมว่ามันถ้ามันติดนี่ผมว่ามันอยู่ในนี้มันบ่เกี่ยวกับตัวนี้นะ ตัวนี้ดีนะดึกทิมอยู่นี่เนี่ยดึกทิมอยู่นี่
ไปหามาแล้ว บ่ให้มันสิได้เขียนเจ้าของเขียนแจ้งเขาศูนย์เขากรุงเทพ
ว่า โอ้
เฮ็ดตัวใหม่ออกมาอีก
นี่ เฮ็ดตัวนี้ชิปตัวนี้ติ
ครับ อาจจะเป็นชิปดำๆนี่แหละ
แม่นครับเพราะว่าผมเอาตัวนี้เข้าไปจุแล้วจุกับเอ็นตัวนี้นี่
มันมีช่องเสียบ
บ่ติด
อืม
แสดงว่ากุญแจสำรองเขาเอามาสตาร์ทมันก็สิติดบ่ซั่น
ติดกูจะให้เรามีอยู่บ่ขันมันมีเบ็ดดอกเดียวกันนี่แล้วว่าขันมีสองดอกติด
เอาปิก แหมเสียบ ปิก
ดอกสองอยู่ใส่แค่นั้นหัว
เอ๊ะ ดอกสองมันอยู่ใส่ ดอกสองมันเป็นบ่ได้เป็นจังซี่เด้
หืม
เป็นกุญแจธรรมดาแต่มียางหุ้มอยู่
เคยสตาร์ทลองบ่
บ่เคย
อ๋อ
ลองเอามาเบิ่งนะ
แต่ลองเอาตัวนี้ประกอบเบิ่ง
เกิดเฮาเดี๋ยวสิเอามาลองเป็นเกร็ดความรู้เลยอ่ะเพราะว่าบางเทื่อเฮาอันนั้นบ่ซั่นเดี๋ยวเนี่ยชิปตัวเนี้ยเล็กน้อยืน้อยอย่างซี่เนี่ย
อืม อ ม เนี่ย
มันสิติดบ่ ฮะ นั่นล่ะเดี๋ยวลองเบิ่งเดี๋ยวเอาประกอบกัน เพราะว่าผมก็เห็นหลายอันอยู่เด้ งงมันไก่ตาแตกคือกันล่ะไอ้แบบนี้นะ
แต่มันมีตัวสำคัญ
สตาร์ทบ่ติดแยกน้ำมันก็บ่ติดบ่อื้อบ่อะอะไรอ่ะ จนได้ลากเข้าเฮือน ตัวนี้ผมบ่ได้เอาไปนำมานี่ แต่ถ้าบ่ไกลอีหลีก็บ่ติดเด้ครับ
เนี่ยมาชิดด้วย
เอาวางไว้ในเบาะนี่ก็บ่ติดเด้ผมเคยเห็นในคลิปอยู่แต่ผมก็นึกว่ามันอยู่ใน <coughs> นึกว่ามันอยู่ในตัวแดงๆนั่น
อืม
เนี่ยนึกว่าอยู่ตรงแดงๆตรงนี้แต่ตรงนี้มันจะอยู่มุมกับกรอบตัวนี้
อืม อืม
เอาลองมึงนะครับ
ลองเลยเนาะ
ครับเอาครีมก็ได้ครับเอาปะ มันบิดได้ปะ
เอามือจับไปสิครับ
เอา ติดปะครับเอามาลองลุ้นกันครับ จะติดไหม ถ้าติดก็เป็นเกร็ดความรู้เลยนะฮะนี่ บิดได้ปะครับ ฮะ
ตรงนี้แรงอยู่ดี
อันนี้
ยันได้ว่าเออได้อยู่
ได้ปะ
อืม
เอาแตกแล้ว
อีหลี ของเขาอีหลี
โอ้
ติด ติดครับ ติดนะ
เนี่ย
เออ แค่ตัวเดียวนั่นนะ
ตัวเดียวนี่ผมก็สตาร์ทคือกันเด้
เออ
ผมก็ไปสตาร์ทอยู่ว่างหน้างานก็เอาตัวนี้อยู่นี่ เนี่ย เอาตัวนี้เนี่ย เอามาใส่นี้ ผมนึกว่าชิปมันจะอยู่นี้
เสียตัวนี้หายไป
เนี่ย เอาถ้าหัวหน้าช่างมันว่าจังได ถ้าเสีย
ฮะ
ถ้าเสียเฮ็ดจังได
ต้องเอาเจ้าของรถเขียนใบอิหยังส่งไปศูนย์ เขาต้องส่งไปกรุงเทพฯ ไปอิหยังหม่องกลางของรถนี่ล่ะ
ส่วนกลางเลย ไปศูนย์ใหญ่อยู่แล้ว เออ
เฮ็ดกุญแจมาให้ใหม่หน่อย เสียเงินอีก
ไปเฮ็ดกุญแจ ไปเฮ็ดเพื่อเอาตัวนี้มา นี่ชิปตัวนี้ โอ้โห ถิ่มบ่ได้ตัวนี้จ้ะ
พูดเลย
ฮะ นี่ผู้ซอย นี่ ชิปมันอยู่นี่
นั่นแล้วก็ว่าอยู่
นี่
กันมันหลุดออกแล้วมันก็ยาก
บ่ ถ้าหลุดออก บ่ ถ้าเฮาหลุดออกปุ๊บ เฮามาไว้ใกล้ๆตัวเนี้ย ใช้กุญแจก็สตาร์ทติด
โอ้
แต่ผมก็เคยเห็นอยู่
โอ้ ก็คือ
ผมนึกว่าชิปมันอยู่ในตัวนี้ ตัวนี้มาถิ่มอยู่เฮือนนี่ ตัวนี้เอามาถิ่มอยู่เฮือน ไปถิ่มอยู่หุ่น
ตัวนี้
นี่ นี่ อันน้อยๆ นี่
ตัวนี้อยู่เฮือน
แม่น ถิ่มอยู่เฮือนหมด
โอ้ เอาตัวนี้ไปก็คือได้เลย
แม่นครับ
เออ
ผมบ่เห็นว่ามันมีชิปนะอยู่นี่
ใกล้ๆ
เป็นเครื่องนะ ผมว่าเอาตัวนี้มาจิ้มนี้นี่
เอาแบตมันคือดีๆอยู่นี่ดอก มันสตาร์ทก็ได้อยู่ มันแค่เป็นงับเครื่องขึ้นอย่างมันสตาร์ทก็ได้อยู่
โอ้
แบตดีๆอยู่ก็ได้
นี่แหละ นี่แหละ
คือเอาเนาะ
หมากินความคิดไปแล้ว แม่น บ่รู้เนาะ เอาบ่รู้ไหม
แบตโรเบิร์ตอยู่เนาะ แบตมันดีอยู่
เนี่ย ก็ฮู้
แบตอยู่นะ แบต
บ่ ผมเห็นในยูทูบอยู่ว่า เขาก็ลองสตาร์ทจังซี่แหละ หาบ่พ้อ บัดนี้เขาก็เลยเอากุญแจนั่นไปใส่ มันก็เลยสตาร์ทติด ผมก็เคยได้เห็นอยู่ แต่ผมก็นึกว่าชิปกุญแจน่ะ มันอยู่ในตัวนี้ เนี่ย อันแดงๆเนี่ย
เอาไงว่าเขากันไว้ เขากันไว้
แม่น นึกว่ามันอยู่ในตัวนี้
มีกุญแจนี่ก็ไปบ่ได้
ที่แจตัวอื่นมาใส่กับ
อ๋อ เนี่ย ชิปตัวน้อยๆเนี่ย โอ้โห นี่ นี่ เห็นไหมนี่ นี่
โอ้ นู่น ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เอาไปนำ
แม่นนี่ อยู่นี่ บ่ ผมก็
มาสิมีใส่รถยกสูง
เออ เพิ่นอัน ลางคนเพิ่นว่าจะมีร่องเสียบเข้าสตาร์ทก็ติด แม่นบ่ โอ้ ต้องมีอันใดอันหนึ่งเข้ามาอีก
เนี่ย
โอ้ ว่าตรงใดปุ๊บเลย
นี่ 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 ตัวนี้
นี่
ชิปอยู่นี่
เออ บ่ได้เป็นหยังรถกุญแจ
โอ้
เป็นลากมาเลย
โอ้ ไปลากแล้วครับ
บ่รอสตาร์ทอยู่นี่บ่ครับ
แม่น สตาร์ทว่าหั่นน่ะ เพิ่งมา เอาละ
เป็นจังได๋กันแล้ว
แต่สร้างเทกุญแจเขาประกอบให้มัน
แม่นอยู่บ่
ผ้าขาว
เออ มันมี มันสตาร์ทได้อยู่
เป็นหยังอยู่แล้ว
เนี่ย
โอ้ รถดีๆอยู่เนาะ
แต่ว่าสตาร์ท เอ้า ก็เบิ่งฟังเบิ่งว่า ไอ้แบตมันเต็มอยู่นี่หว่า
แบตบักหลายเนาะ
หลายเต็มอยู่ เป็นน้ำนี่แหละ
เนี่ย
ผมว่าปกติรถของผมรถน้อยหมู่นี่ บ่แม่นรถยกสูงนี่ มันสิบ่มี เขาว่า ส่วนหลายสิเป็นคันยกสูง เขาถามผมเลยเนาะ คันยกสูงหรือคัน
คันเตี้ย
สูงคันเตี้ย
หรือตัวเตี้ย
ผมเลยบอกมันคู่ เลยบอกหาแป๊บนึงขี่เบิ่งกันเลย
แต่กุญแจสำรองมันก็มีอยู่แม่นบ่ครับ ชิปตัวนี้
แต่มันเป็นประกอบคือกัน ของผมมันมีสองดอก มันจะเป็นคือกันมาเลยเด้ สองชุดอะ
ของผมกุญแจรุ่นนี้มันน่าจะเป็นหัวยางธรรมดาครับ ตัวเนี้ย
มีรีโมทคือกันบ่
บ่มีรีโมทเด้ แต่เป็นหัวยาง
อ๋อ ซุมนั้นเอาไว้ไขเปิดประตูไขหนีใช่ไหม
บ่ แต่บ่แน่นะ หัวยางอาจจะมีชิปตัวนี้
เออ
แม่น
เนี่ยนะ มันอยู่ในเซฟ เซฟประธานเบิด
เออ
ต้องได้เอาผ่าไฟเบอร์ไปผ่า
แม่น คันบ่มีตัวเปิดล็อกก็แสดงว่ามันต้องมีล่ะ ขนาดตัวนี้ก็ยังมี ชิปตัวนี้กับตัวนั้นที่เป็นแบบว่าชิป
เพราะว่ามันน้อยเนาะ ชิปมันบ่ใหญ่เด้
แม่น
เนี่ย ไอ้เนี่ย น้อยๆ เนี่ย
เออ
เนี่ย เดี๋ยวไปถอดตู้เซฟ
ก็เพิ่งฮู้กันเนี่ย รถผมคันยกสูงเนี่ย ขนาดที่มีว่าบ่หัน
นี่ถ้าจะเป็นรุ่นใหม่ๆ อย่างที่มันก็พอฮู้อยู่เนาะ ว่ามันมีอันนั้นเนาะ โอ้ ชิป โอเค สตาร์ทติดแล้ว สรุปคือนี่ชิปตัวนี้ครับ ชิปตัวนี้ห้ามหาย ถ้าหายตัวนี้ยุ่ง ถ้าหายตัวนี้ต้องเข้า เอาหน้าเล่มส่งเข้าศูนย์ ใกล้บ้านแล้วก็ศูนย์เขาจะส่งไปกรุงเทพฯ
ต่อตัวนี้แล้ว สตาร์ทบ่ติดอีหลีเนี่ย
บ่ติดเลย
แล้ว
นี่เด้ชิป
ตัวเดียวนั่นแหละ
เนี่ย
ชิปดำตัวนั้น
ต้องเอาไปไกลๆ เด้ ถ้าไกลก็บ่ติดเด้ นี่ลองเบิ่งเอา เนี่ยเอา เนี่ย ถ้าไกลๆ ถ้าพลิกอยู่ในกระเป๋าก็บ่ติดเด้ ตัวนี้ เนี่ยลองวางอยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองวางอยู่ในเบาะรถ ถ้าวางอยู่เบาะรถก็บ่ติดเด้ นั่น เนี่ย วางอยู่เนี่ย ไม่ติดนี่ เนี่ย
เออ เอา
ถ้าวางอยู่นี่ก็ยังบ่ติดเด้เนี่ย
ลองไกลดูครับอันนี้
ถ้าวางนี่ เอาวางแถวนี้นี่
เออ
ตัวนี้ชิปตัวนี้ ระยะของมันบ่ติด
บ่ติด
ต้องเอามาชิดเลยเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเอาใกล้ๆ บัดนี้
เออ
นี่เอาใส่มือใกล้ๆ บ่ติด ต้องติดเลยมั้ง
ติดเลยกุญแจ เออ ได้แล้ว
ต้องติดจังซี่เลยมั้ง โอ้ย หรือมันติดกับตัวนี้อีก
เออ
หรือบ่มีตัวนี้ประสานกันอีก
ประสานกันเบิดเด้ล่ะเนาะ
ผมประกอบเลยได้เมื่อกี้นี่
แอน ห่วย
เอาเบิดดูครับ เอาเบิดอันดู
เอาเบิดอัน
เออ อันนี้บ่มีหยัง
บ่มีหยังนะตัวนี้ เอาคือบ่ติดบัดนี้ เอา มันคือบ่ติดบาดนี่ มันต้องประกบกันเบิดติ
ประกบใส่แบบเก่า
เอ๊ะ ชิ้นส่วนอันเดียวก็บ่ติดเดี๋ยวนี้
เออ
ประกบใส่แบบเก่าดู
ซ่างว่าเด้อ <laughs> หรือว่าเหล็กมันบ่ติดกันมั้ง
เออ ต้องให้มันติดกับไอ้นั่น
เออ ต้องให้เหล็กมันติดกับเหล็กมั้ง
ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่เฮาสตาร์ทน่ะ เหล็กตัวนั้นน่ะ
โอ้
มันคือไฟฟ้าเหรอมั้ง
เออ
โอ้
เอา บ่ติดบัดนี้
ติดกันเบิดละมั้ง ต้องเชื่อมติดกันเบิด
มันต้องเชื่อมเอาออกก่อน
เออ มันต้องเชื่อมติดกันเบิด มันสิได้ ตามระบบมัน
หมุนดีครับ
เออ เชื่อมติดกันเบิดตามระบบ
ซ่างว่านะ กุญแจแตกก็ซื่อ
ตามระบบเลย
เสียดีก็คือไปเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ก่อน ให้มันแน่นเลยก่อน
เออ มันแน่น